นาโอยะ อิโนอุเอะ หลุยส์ เนรี่ วางแผนการชกในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ที่โตเกียวโดม โดยล่าสุดนั้นศึกป้องกันแชมป์ 4 สถาบันหลักพิกัด 122 ปอนด์ นาโอยะ อิโนอุเอะเจ้าของแชมป์โลกทั้ง 4 สถาบันกับทางหลุยส์ เนรี่ใกล้จะบรรลุข้อตกลงแล้ว ซึ่งทาง boxingscene.com ได้ยืนยันว่าการชกจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคมนี้ที่โตเกียวโดมอันโด่งดังในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้เหลือแค่ JBC ประกาศยกเลิกโทษแบนของหลุยส์ เนรี่เท่านั้น สำหรับนาโอยะ อิโนอุเอะในปี 2023 เขายังได้เป็นนักชกแห่งปีของเดอะริง ซึ่งทางนาโอยะนั้นในปีที่ผ่านมา เขาสามารถเอาชนะน็อกยกที่ 8 สตีเวน ฟูตัน และได้เป็นแชมป์โลกของ WBC WBO พิกัด 122 ปอนด์ในช่วงเดือนกรกฎาคม และต่อมาในวันที่ 26 ธันวาคม นาโอยะ อิโนอุเอะเขาก็ชนะน็อกในยกที่ 10 ต่อมารอนทาเปเลสและคว้าแชมป์ WBA IBF พิกัด 122 ปอนด์ทำให้นาโอยะนั้นกลายเป็นแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในพิกัด 122 ปอนด์ในปัจจุบัน รวมทั้งเขาได้รับเข็มขัดรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทที่ว่างของเดอะริง นาโอยะยังเป็นนักมวยญี่ปุ่นคนแรกที่ได้รับรางวัลนักชกแห่งปี ส่วนทางหลุยส์ เนรี่เจ้าของสถิติการชกชนะ 35 ครั้งชนะน็อก 27 ครั้ง เขาแพ้ 1 ครั้งให้กับทางแบรนดอน ฟิกเกอรัว และในปีที่ผ่านมา 2023 เนรี่เขาชนะน็อกได้ทั้ง 2 ไฟนั่นเอง